มาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องใจร้อนใจเย็น
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมเก็บตกเหยื่อ <laughs> เก็บตกเหยื่อเดี๋ยว โอ้
อย่าบอกนะว่าหลุด
นะ
อ๋อมันย้อนมันย้อนกอเร็วๆอย่าให้สายย้อน
โอ้ น้ำบานเลย
ตัวนี้ประมาณสิบสี่โล
ใช่ไอตัวนี้เจ้าบ่อนี่แน่เลย
<laughs> เออ
โล
ยี่สิบอัพอ่ะ ใจเย็นครับใจเย็นตั้งจักน้อยให้มันเกิดยังไงไว้ไว้เออตั้งไว้ที่เขาเบ็ดปัดปัดขั้นเบ็ดเออเดี๋ยวแดนเดี๋ยวเข้ารีบซอย
อือหือ
เล่นไว้เล่นไว้
รอครับรอครับอ่ะรอครับ
ห้าคนแขน
ครับมือนิดนึงไหนวะเป็นตะขาดวะ
<laughs>
ตัวเบ็ดแง่ง
เบ็ดเบ็ดเล็กอะ
เออตัวเบ็ดแง่งไม่เป็นไรเอาแค่นี้เนี่ยได้อยู่
ต้องเลี้ยงก่อน
ครับ
เล่นเล่นเล่นมันน่ะเนาะ
ครับ ไม่งั้นไม่ได้ตัว
ไม่งั้นไม่ได้ตัว
ไปหาน้ำลึกกันเนี่ยตรงนั้นน้ำลึกกว่าเพื่อน
<laughs> อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเอาขึ้นจากตรงนั้น
มายังมายัง
อ๋อ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
นี่แล้วมานี่แล้ว
ไว้เข้าสวิงตั้งไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ปลานิ่งอยู่ปลานิ่งอยู่ ตั้ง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 
เออตั้งคันไว้
เอาเกี่ยวผักบุ้งแล้ว ไปไปไม่ขาดหรอกผักบุ้งรถไปมัน
<laughs>
เดี๋ยวก็หลุดไป ตั้งตั้งตั้งครับตั้งอย่าโน้มขั้นนะตั้ง เดี๋ยวจังหวะมันกระชากพุดไป เออไว้แล้ว
โอ้
ตั้งตั้งครับตั้ง
ตั้งไว้ อย่าให้ออกอย่าหวานนะนี่ปิดเลยน้อย
นี่เบรกอีกนิดนึงเนี่ย เช็คสายน้ำเช็คสาย
หวานลูก หวานเลย
อืม
ให้เขาให้ลอง
<laughs> ปาด
ขึ้นได้ไหมเอา
ได้ จะไปไหนอ่ะ บอกอยู่แค่นี้มันตีตั๋วรถทัวร์ไปวนหรอ
<laughs>
เฮ้ย
ทำไมไว้บอกนะจะมีฝีมือสองผัดได้
ไอ้
ผัดที่กี่แจกให้เห็นต่างคนนี้
พวงมาลัยขวา สันทัดสลับ
ต้องรอต้องรอมันเหนื่อยยอมแหละ
ลองลอง
เออต้องรอมันยอม
โอ้ยเอาอย่างนี้ไปเยอะ
โอ้
ระวังระวัง
นั่นนั่นนั่น
ตั้งตั้ง
อย่าไปโน้มทำมันเนี่ยอย่าไปโน้มทำมันตั้งไว้
นิดเดียวเรื่องเยอะนะ ตั้งตั้งครับตั้งไว้ตั้งไว้
ไม่ยอม
ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่หลุดโอ้ยไม่โตเท่าไหร่แล้ว
ไม่ยอมนะตั้งคันไว้
ร่องร่องร่องมีคือก็มันเดี๋ยวตั้งอย่าโน้ม ตั้งตั้งตั้งขึ้นนะตั้งตัว
ตั้งไว้ตั้งไว้อย่าไปโน้มมัน
มันจะขึ้นก็
ไม่ยอม
ไม่ยอมหรอก
ตั้งไว้ตั้งไว้นั่นแหละ
ตั้งตั้งตั้ง
เข้าสองยวงแล้ว
เออเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็จะยอม เราเราจะ
มันเสียดายกว่าจะได้ แต่ละตัว
เรา
รีบเดี๋ยวไม่เบ็ดงานครับ
ใช่ใช่ใช่
ศูนย์จุดห้าครับศูนย์จุดแปด
โอ้โห
โอ้ศูนย์จุดห้าไม่ต้องปรับอีกแล้วนะเบรกพอแล้ว เออมันปล่อยแม่แล้วเดี๋ยวพี่แกก็มึง ที่ไหนตั้งไว้ครับตั้งตั้ง
ตายนู่น
งัดอะลักษณะงัดงัดมัน หมุนเขาหมุนเขามันจะไปไหนรอดจะไปนาหรอกหมอ
<laughs>
ตั้งไว้ตั้งไว้
อืม
ตั้งไว้หมุนเข้ามาเรื่อยๆตั้งไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้นะขายผักบุ้ง ไม่เป็นไรดอกผักบุ้งมันไม่ขาด
<laughs> ผักบุ้งไม่เป็นไรละ
มันได้อยู่
เข้าวางแล้วเดี๋ยวมันก็ยอม
ตั้ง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  แต่ว่างจะต้องยาชีวิตคือใช้เห็น <laughs> สบายดีเออได้เจ้า ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งขั้นไว้หมุนเขาครับหมุนเขา
คนคนอย่าไปยอมนะเดี๋ยวปลามันจะยอม
ครับเอาโอเค
<laughs> คนอย่าเพิ่งยอม
ตั้งไว้ตั้งไว้
<laughs>
อุ้ยตัดนะ
สายเบ็ดมาแต่
ฮะ
มานี่แล้วมาหมดเลย
พัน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 
นี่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 คันนี้คันนี้คันนี้
เปิดเปิดแขนรอบด้วยเปิดแขนเลยเปิดแขนรอบเลย เออเปิดแขนเลยครับ โอเคไม่ไม่เปิดเปิดขารอบกันนะปึ๊บนั่นแหละปล่อยมันเลยทีนี้
ยอมตั้งคันไว้มันเข้าสองดวงแล้วน่ะ
โอ้มากินช่วงเย็นนี่
เสียเบิดอ่ะ
หลอกเสียเราอะ
เอาด้วยยัง ใจเย็นใจเย็นครับ เย็นใจเย็น
<laughs>
ตั้งไว้ตั้งไว้ให้มันไงไว้แต่เข้ามาตั้งมันไงไง ต้องรีบไปซอยอยู่นี่
ตึงหน่อยตึงตึงเดี๋ยวมันยอม
สุดยอดสุดยอด
เป็นว่ามันจะว่า ตั้งมันสองคุณจุดห้า
ครับ
ที่รถที่ได้ขอที่ได้ดี
บ่อน้าตั้มนะครับ
กินอะไรก็อยากให้ได้เลย
ปิยะ แก้วหัวดีนะครับ ตะเคียนเตี้ยซอยห้าหกนะครับเรียนเชิญครับ
ให้มันหมดไงมันเข้ามาแล้วมันยังไม่ยอมมีข้อของก็ไล่มันเอาอีก
ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว ได้คลิปแล้ว
ช่องไหนเดี๋ยวตามไปดูกดไลค์ให้กด
อ่า
subscribe ให้
ได้ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
งัดงัดนี่ครับมันเหินมันเหินมันที่งัดงัดนะเขาที่งัดงัดท่านมันจะเหินเนี่ย เดี๋ยวลงมุดป่า เดี๋ยวกูดำน้ำจับหัวมันนี่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง กูยังที่ตึงๆยายอยู่แล้ว เออน่ะตั้งตั้งงัดตั้งงัด
แจ๋ว
ตั้งงัดโอเคเดี๋ยวกับมดครับ ที่จริงว่าจะใส่ปลาอยู่คน
อ่านให้ไป
เอ๊ะ
อะไร ใจเย็นๆโอ้อย่ามาหาทำเสียงานนะป๋าไปเลยป๋างัดเดี๋ยวหงายท้องพึมเลยนะแกมาทีเดียวแก
ปลาตัวแค่นี้โอ้โหปลาสี่ห้าโล
เอ อน่ะพวงมาลัยขวาไม่งั้นผมจับแล้ว
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
เออ
มันต้องอ่านไปหนือตีมันมันออก
ปรับปรับอีกนิดนึงครับได้อยู่นิดเดียวนะอย่าเยอะนะศูนย์จุดห้าอย่าเยอะนะนิดเดียว
โอ้ยยังไงก็ขวาง
เล็กน้ำครับที่น้ำมาออกได้ก็ ได้อยู่มั้ยโอเคได้ได้ได้
จิตกันเสีย
เออเออนะ ตั้ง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  ผมว่าตัวนี้จะประมาณห้าหกโลอยู่
ได้ไหม
เนี่ยเห็นไหมมันหมดแล้วมันไม่ไปไกลแล้ว
อ่าเริ่มแล้วเริ่มจะหมดเราก็เริ่มจะหมด
ไม่หมดหรอก เราไม่หมดเนี่ยเห็นไหมเห็นหางแล้ว
เออ
เจ็ดกิโล อีกกี่กิโลสู้ไม่นานขนาดนี้
แจ๋ว
หมดหมดรอบเลย เห็นแม่ใช่ไหมหัว
สุดยอดสุดยอด <laughs>
เอาเมาเลย
อืม
รู้ไหมกูกินเบียร์แล้ววันนี้
เออ
ก็ ก็ ไปสิงหยุมหัว
อืม
งัดเลยครับงัดสักหน่อยที่นึกนึกนึกพยายามเอามันแบบลักษณะเหมือนเอามันเชิดเอามันเชิด เอามันเชิดมันจะหมดไว โอ้นี่ไงท้องเนี่ยมันจะหมดแล้วนะเนี่ย มันไม่ไปไกลเลยไง รัดเนื้ออีกนิดนึง
มันไม่ออกแล้วใช่ไหม
เราเยอะนะ
มันมันไปไม่ออกแล้วใช่ไหม
เอองัดงัดหน่อยที่งัดงัดมันจะหน่อย
<laughs>
มันจะมีไงโอ้โหเท่าไร
โอ้ โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
เอามันยอมแล้วเนี่ยงัดงัดครับงัดงัดงัดเลยงัดเหินเหินหน่อย เหินเหิน โอ้ยแบบแง่เอ้ยพอๆกับกู
อีหมอบตัวแล้ว อู้ อู้
เว้ย เดี๋ยวแน่แน่จะตัดสายนี่ผมเดี๋ยวผมจะ
แจ๋ว
ครับผม
เดี๋ยวผมปลดไป